สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูสูตรลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่25 มีนาคมนะครับ ซึ่งจากงวดที่ผ่านมานะครับ เราให้เลขเด่นไว้ที่6กับ5นะครับ จับ63 68 53 58นะครับ ก็ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก85828นะครับ เราก็ได้ชุดนี้นะครับ58นะครับ แล้วก็82ชุดนี้นะครับ ก็ยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับที่ถูกกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าสูตรไหนจะเข้าจะหลุดนะครับทำไปตามที่คำนวณได้นะครับ มันอาจจะมีหลายชุดนะครับบางท่านอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ส่วนคนที่เลือกถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ทีนี้เรามาตามกันต่อนะครับสำหรับงวดวันที่25หรือก็คือวันจันทร์นะครับ เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับ ผลรางวัล6ตัวออก152 858นะครับเราใช้สูตรเก่าก่อนเลยนะครับ ก็หลักแสน2ครั้งนะครับ1บวก1เป็น2 8บวก8เป็น6นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่1นะครับเราจะได้เลขเด่นเลขวิ่งที่8กับ7นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับใช้หลักพันบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ ก็ได้2บวก8เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้0กับ5ก็ จับชุดนะครับ80 85นะครับ70 75ก็ได้เลขตัวเดิมนะครับ85ทีนี้เรามาดูเลขเด่นหลัก10หน่วยล่างนะครับหรือก็คือหลักร้อย กับหลักหน่วยนะครับ ก็ หลักพันบวกหลักร้อยนะครับบวก4นะครับ อย่างงวดนี้ได้4 5 6นะครับ ก็นำ4 5 6มาจับ8 7ไปด้วยเลยนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่25มีนาคมนะครับ ก็4 5 6นี่นะครับอยู่ในตำแหน่ง10หน่วยล่างนะครับ มาได้ทั้ง10และหน่วยนะครับส่วนมากนะครับแล้วก็ ส่วนมากเข้าที่หลักร้อยนะครับก็คือหลักหน่วยล่าง ถ้าสูตรนี้มานะครับ ตัวที่เด่นที่สุดก็เป็นเลข4นะครับ นำ4ไปใส่นะครับเผื่อแตก3ตัวนะครับ เป็น4 8 0นะครับ4 8 5 4 7 0 4 7 5นะครับ เนี่ยก็ลองพิจารณากันดูนะครับวิ่งรูทไปที่7กับ8นะครับ เน้นไปที่เลข8เน้นไปที่เลข8นะครับ ก็นี่นะครับ80 84 85 86นะครับ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นกำลังวันบ้างนะครับ วันจันทร์คือเลข2นะครับ อันนี้เลขเด่น10หน่วยล่างนะครับเลขเด่น3ตัวคือ4 5 6วันจันทร์คือเลข2นะครับ2 2 2 2ก็จะมี0 4 7นะครับ ได้3ตัวนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ก็ตัวที่ชนนะครับก็จะเป็นเลข4นะครับ ก็ตัวเน้นของเรานะครับก็จะเป็น นี่นะครับ เน้นไป5ชุดนี้นะครับ80 87 75 84 74นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนได้นำไปพิจารณากันนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่23ขออภัยครับ25มีนาคมนะครับ80 70 75 84 8 84และ74นะครับ 3ตัวก็480 485 470 475นะครับ ครับก็พิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบมองผ่านนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้นะครับสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดอยู่เสมอนะครับ วิ่งรูดนะครับ8กับ7นะครับเน้นไปที่เลข8ตัวจับก็จะมี0 4 5 6นะครับในงวดประจำวันที่25มีนาคมนะครับ4 5 6 1 0นะครับ0 4 7 1 0แล้วก็8 7 1 0นะครับ0 5 1 0หากใครอยากจะได้3ตัวเน้นๆก็นำทั้ง4สูตรนะครับจับวินกันเลยนะครับก็น่าจะมีโอกาสถูกนะครับ แต่มันก็จะหลายหางนะครับ แต่ยังไงก็ให้เน้นไปที่4 5 6นะครับในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าสูตรเดินต่อนะครับก็ไม่วิเคราะห์กันเยอะนะครับส่วนสูตรหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ที่ว่าจะลงให้นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ผมยุ่งนะครับไม่มีเวลาคิดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวในงวดวันพุธจะลองหาสูตรให้เพื่อนสมาชิกได้นำไปพิจารณานะครับ ก็ในสูตร3ตัวบนนะครับน่าเสียดายนะครับมันหลุดไป1สูตรนะครับ ยังไงก็ ถ้าใครอยากจะลองดูอีกสักงวดก็ลองดูนะครับเผื่อจะกลับมาเข้านะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับอยู่ตรงไหน นี่นะครับ น่าเสียดายนะครับหลักหน่วยดันหลุดพอดีอีกนะครับ เลยไม่ได้3ตัวตรงแล้วนะครับหลักร้อยมาที่เลข8นะครับหลัก10มาที่เลข5หลักหน่วยขาด8นะครับ ก็ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะเพิ่มไป1ตัวนะครับเลข8นะครับ คือบวก1ตรงนี้นะครับผมยังไม่ หาสูตรใหม่นะครับใช้สูตรเก่าแต่ปรับนะครับย้ำนะครับว่าปรับนะครับ เพราะว่าเป็นชุดตรงมันก็ไม่เยอะนะครับถ้าตรงก็ลงทุน แค่ตัวละ1 บาทก็ได้นะครับลองเสี่ยงดูนะครับ ผลรางวัลออก152858นะครับ สูตรหลักร้อยนะครับ บวก9นะครับ9บวก9ก็จะเป็น8นะครับ ได้8กับ9นะครับ ถ้าหลักร้อยนี้ได้8กับ9นะครับก็ไปจับ4 5 6นะครับ ถ้าตัวนี้มาหลักร้อยแทนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลัก10แทนนะครับจับตรงๆก็จะเป็น4 8 4 9นะครับ58 59และ68 69นะครับเป็น2ตัวตรงนะครับถ้าชุดนี้มาหลักร้อยนะครับโอกาสที่เด่นล่างเด่นตัวนี้นะครับจะไปอยู่หลัก10ก็มีนะครับ ก็กลับด้วยนะครับเผื่อบางทีสูตรนี้หลุดนะครับ เห็นไหมครับชนที่เลข8นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรหลัก10นะครับหลัก10ใช้ บวก3นะครับ ก็จะเป็น3บวกเพิ่ม2แต้มนะครับ เป็น5แล้วบวกเพิ่ม4แต้มนะครับเป็น9บวกเพิ่ม2แต้มเป็น1นะครับก็ได้3591นะครับ ส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับเราใช้ หลักหมื่น2ครั้งนะครับหลักหน่วย1ครั้ง หมื่น2ครั้ง หน่วย1ครั้งนะครับ ก็ได้5บวก5เป็น0 0บวก8เป็น8นะครับ บวก1แต้มเป็น9แล้วบวกอีก1แต้มนะครับเป็น0และบวกอีก3แต้มนะครับก็จะเป็น3ก็3ตัวตรงนะครับ8 3 8 8 3 9 8 3 0 8 3 3 8 5 8 8 5 9 8 5 0 8 5 3 8 9 8 8 9 9 8 9 0 8 9 3นะครับ แล้วก็8 1 8 8 19 810 813 938 939 930 933 958 959 950 953 998 999 990 993 918 919 910 913นะครับ อันนี้เป็นชุดตรงนะครับ หากใครไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับผมก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าพูดถึง เยอะไหมไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับ ถ้าผิดก็ปล่อยมันไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 4 32ชุดนะครับก็32 บาทนะครับ ถูกก็ได้700กว่านะครับหรือ800แล้วแต่นะครับ ครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและชมกันมาจบคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ